ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับภารกิจนำร่างแม่ลูกถูกบึ้มที่ปตท.กันทรลักษ์ส่งชันสูตรโรงพยาบาลศรีสะเกษ
ภารกิจเข้ารับร่างครับ ได้มาใหม่ป่ะ อันนี้สามศพ ยกเลย หนึ่งคันมากับคันเดียวกันกับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะสรุป
คันที่สอง
ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นรถหนึ่งในทีมอยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติดขึ้นมาพวกเราทีมกู้ภัยได้ช่วยกันเห็นแล้วไปต่อ
ผมว่าไหมปกติมีอยู่ดิ เออ พาเมื่อบ้านเออ คิวเลย
ขบวนได้ออกมาได้ประมาณครึ่งทางรถหัวขบวนเกิดมีปัญหาอาการเหมือนเทอร์โบขาด
ครับ หัวขบวนมีปัญหาเทอร์โบขาด เนื่องตกกระแทกหลุมอย่างรุนแรง
เราจึงได้ย้ายร่างแม่กับลูกไปใส่คันเดียวกัน
ต้องเคลื่อนย้าย ตอนนี้ พอดี รถทีมงานครับหัวขบวนมีปัญหาเทอร์โบขาด เนื่องจากตกกระแทกหลุมอย่างรุนแรง ครับผมต้องเคลื่อนย้าย ตอนนี้เขา ออกมาสู่พื้นที่สีเหลืองครับแต่ก็ยังบ่ทันปลอดภัยปานใด เอาใหญ่ครับใหญ่ ก็ได้ สอดสอด เออนั่นแหละสอดอันใส่บอบอนี่ก็ได้วิดบ่ วิดบ่บ่วิดพับพับบอนั่นลงครับ
นะครับเราก็ กำลังนำร่างผู้